สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาทำคลิปตัว Black Desert Online นะในเรื่องของการ auto เวลม้านั้นตอนที่เราอยู่ ไม่อยู่หรือหลับหรือ เอ เอฟ เค นะ มาดูกัน นี่ผมก็มีรถม้านะเป็น Merchant Wagon นะครับแล้วก็ผูกม้าไว้สี่ตัวเลยนะให้มันวิ่งเวลพร้อมกันสี่ตัวเลยนะเนี่ย ก็มีสีเทาสีส้มใช่ไหมน้ำตาลเข้ม น้ำตาลแสนหรือว่าแล้วก็เทาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวน้ำตาลอ่อนนะตอนนี้เวลสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสอง สิบเอ็ดนะ โอเค การผูกม้าได้ได้สี่ตัวก็คือเราต้องไปซื้ออ่า Merchant Wagon หรือครับ Merchant Wagon ก่อนนะเสร็จแล้วก็ อ่าซื้อคอกม้าเช่าบ้านที่ไปทำคอกม้าไว้อะฮะนี่นะของอันตินว่าคืออยู่ตรงนี้ผมเช่าเป็น Horse Ranch เนี่ยอยู่เลเวลสามแล้วนะเลเวลสามคือจะเพิ่มสามช่องในคอกม้านะครับ พอเพิ่มสามช่องแล้วก็จะรวมเป็นหกช่อง นะเพราะว่าเรามันจะมีอยู่สามอยู่แล้ว แล้วก็ไปผูกม้าที่ที่เนี่ยคอกม้า เมชาตรงนี้ก็ได้นะของอาร์ติโนวานะ พอผูกม้าเสร็จปุ๊บก็เอารถม้าออกมานะ เสร็จแล้วทำการ mark ตำแหน่งนะที่เราจะไปนะครับปลายทางก็คือกดเนี่ย กดขวานะครับสมมติว่าไปทางเดียวว่าไปกลับอย่างเงี้ยทางเดียวก็กดคลิกทีเดียวก็ได้นะแต่สมมุติว่าอยากจะล้อมรอบ เราคลิกแต่อะไรคลิกก็ได้ครับนี่ก็คือกด alternate ค้างไว้แล้วก็ไลค์แล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็คลิกขวาไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นว่าเราจะวนยังไงอย่างเงี้ย คลิกขวาไปเรื่อยแล้วก็กด auto loop อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าไม่ไม่อยากจะซับซ้อนมากก็ นี่ครับก็ทางเดียว นะ นี่ก็จะไปกลับตามที่ที่เราตั้งไว้นะไปกลับตามจุดสองจุดนี้นะแต่ถ้าเราต้องการสามมากกว่าสองจุดก็คืออ่าเนี้ย alternate ค้างไว้แล้วก็กดคลิกขวาก็คือหนึ่งจุด อ่าจุดที่สองก็คือ alternate ค้างไว้แล้วคลิกขวาจุดที่สองนะครับแล้วกด auto loop มันก็จะวนเป็น อ่ารูปตามที่ต้องการนะสมมติว่าเราจะวนแบบวงกลมก็สามารถใช้เนี่ย alternate คลิกขวาในการวนเป็นวงกลมได้นะก็ควรระวังคืออย่าให้รถม้าติดนี่ถ้าทางรถม้าจะติดนะ <laughs> ก็คือเราวิ่งพยายามวิ่งอยู่ในเนี่ยถ้าติดแล้วก็รถม้ามันจะเลี้ยวยากหน่อยครับ เมื่อกี้เพราะเราไปเปลี่ยนเส้นทางมันนะ งั้นเราก็เป่าปี๊ดมันนะครับ ไกลไปแบบนี้ ไกลไปครับรถม้าส่วนระยะจะสั้นนะ ถอยมาใกล้ๆหน่อยนะ ยังไกลอยู่โอ้โห รถม้านี่วงแคบมาก มันก็ยังหันผิดท่านนะ โอเค ลองหันตัวละครไปข้างหน้าดูนะครับ แล้วลองเรียกอีกครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายที่รูปรถม้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ฮะล้อเกวียนตรงนี้ครับ ด้านซ้ายบนตรงนี้ มันก็จะเรียกม้ามาได้นะครับ อ่ะ ลองเลี้ยวดูครับ หันมุมกล้องไปก่อน แล้วก็กด กดตัว ที ก็ได้ หรือกด ขึ้นของจอยกระบาดขึ้นของจอยนะ อ่ะ ติดอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ได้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  พอไปได้ หันมุม หันมุมกล้องนะ พยายามดันขึ้นแล้วหันมุมกล้องมันจะบังคับง่ายฮะ อ่ะ เรามาตั้งเนี่ยครับ เราต้องวางไว้อยู่ตรงถนนที่มันกว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งออโต้ ผมส่วนใหญ่จะอย่างนี้ฮะ ก็มาตั้งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> คือคลิกที่ต้นไม้นี้แล้วกด auto loop เลยครับ แต่ข้อควรระวังคือจุดเริ่มต้นต้องเป็นที่กว้างนิดนึง เพราะมันเวลามันวนกลับตรงเนี้ยมันจะได้ไม่ติดนะฮะ โอเค แล้วก็กด T นะ หรือกดขึ้นของกระบาดขึ้นของจอยนั่นเอง เนี่ยมันก็วิ่งไปครับ ดูการเวล experience ของม้าที่ขึ้นไปนะ เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตอนนี้มันหมื่นหก ได้แสนหกแปดนะสำหรับม้าตัวแรก วิ่งไปสักพักเดี๋ยวมันจะขึ้นนะ อ่า หนึ่งหกแปดแปดสี่เก้าแล้วนะ ก็ขึ้นมาแวบๆนะ ขึ้นพร้อมกันสี่ตัวเลยนะครับ อืม แล้วก็เพื่อนๆก็ไป ปิดคอมไอ้พับหน้าจอทิ้งไว้หรือว่า อ่า ปิดจอนะครับ แล้วก็ ตั้ง power saver ไว้ด้วยนะ จะได้ไปประหยัดไฟนะ โหมดของ อ่า การประหยัดไฟ แล้วก็ไปนอนได้เลยนะ หรือว่าไปข้างนอกหรือไปกินข้าวก็ได้นะ โอเค มันก็จะออโต้เวลมาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ตามชมฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย